ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ซื้อขนมมานี่แหละกะว่าจะเอามารีวิวเนาะ เผอิญติดนิสัยที่แบบว่า กินขนมก่อนข้าวอะ่ะ เออ กินมามากแล้วล่ะ จริงๆซื้อมาสามห่อนะ เราก็จะมากินทิวลี่ทวินจัมโบ้กันนะ เฮ้ย อันนี้อร่อยมาก ต่อมา อันนี้เลยเป็นโลซานบัก เอ้ย บักปะโลซานครีมนะคะ เวเฟอร์สอดไส้ครีมรสโกโก้นะคะ อันนี้ก็อร่อย มีอีกนะ เป็นรสนม อร่อยมากๆพี่ ตอนเนี้ยอิ่ม อันนี้ค่อยเก็บกินแล้วกันนะ เออเอาเก็บไว้กิน จริงๆ มีเฉาก๊วยมาซื้อนมมาน้ำแข็งมาพร้อม แต่ว่า กินแต่เมื่อวานละ